สุขภาพดีไม่มีขายนะ สวัสดีครับทุกคน คนซ่อมรถปลูกผักครับ วันนี้แดดครึ้มๆนะฝนน่าจะตกนี่8 โมงแล้วนะเพื่อนๆเดี๋ยวเรามา ย้ายต้นคะน้ากันนะต้นนี้ดูแล้วดูทรงเขาน่าจะไปต่อได้นะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะ นี่หลังจาก จัดทรงใหม่แล้วนะกวางตุ้งนะ เราก็คอยดูความเจริญเติบโตของเขานะ มาดูพลังมหัศจรรย์ของปุ๋ยหมักพืชสดกันนะ โตวันต่อวันเลยนะเพื่อนๆมาดูคะน้าต้นนี้กัน นี่ในถุงนะเพื่อนๆ คือเนี่ยถุงเนี่ยเท่าๆกันหมดเลยถุงไซส์เดียวกันหมดถุงหรือกระถางนี่จะไซส์เดียวกันหมด แต่เราดูแล้ว ต้นนี้ ดูทรงแล้วน่าจะไปต่อได้เพราะว่ายังไม่มีทีท่าว่าจะออกดอกนะ แต่ อาหารกับพื้นที่เขาว่าน่าจะแคบไปแล้วเดี๋ยวเราจะ ย้ายเขาลงกระถางนะนี่กระถางใบนี้นะ ก็ไม่มีอะไรก้นกระถางก็เอา เปลือกมะพร้าวลองไว้หน่อยนะแล้วเดี๋ยวเรา ต้นนี้จะเป็น พิเศษกว่าต้นอื่นหน่อย เราจะใช้กากกาแฟหมักนะเพื่อนๆ เพราะว่า กากกาแฟหมักเราเคยปลูก ไอ้นี่เราไปแล้วนะ อะไรอ่ะ ต้นแมงลักหรือผักอีตู่นะงามมากๆเลยตอนนี้ เราตัดเขา ให้เตียนเลยเพื่อทำสาวเพราะเดี๋ยวเราจะดูว่าเขาจะออกไหมเราตัดเข้าไป2 รอบแล้วนะ ใช้กากกาแฟล้วนๆตอนนี้เราจะมาใช้กากกาแฟล้วนๆกับ ต้นคะน้ากันนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่า เขาจะเจริญเติบโตได้ขนาดไหน วันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่8 เดือน 10 พ.ศ. 66นะ ใช่8ไหมนะจำไม่ได้ไม่น่าจะเป็น8นะ8 เดือน 10 พ.ศ. 66นะเรามาย้ายต้นไอ้ คะน้ากันนะเราดูทรงแล้วเขาน่าจะไปต่อได้อีก นี่เป็นกากกาแฟหมักนะ ทำไว้เมื่อวันที่22 เดือน 6นะ ปี66นะ หมักไว้นานแล้ว โอ้โห เห็นไหมเพื่อนๆมีลาขึ้นด้วยนะเนี่ย ใส่ลงไปเลย กากกาแฟล้วนๆเลยนะหมักนะไม่มีอะไรเลยนะ จะมาพิสูจน์ว่าโอ้โหเห็นลาไหมเพื่อนๆลาเต็มเลย มีทั้งลา เขียวเขียวเขียวเหลืองๆนะ เราก็ลองจัดทรงเขาดูก่อนนะขนาดนี้น่าจะพอนะ นี่ปุ๋ยหมักพืชสดนะนี่ แต่ว่า อาจจะต้องเสีย ถุงสักหนึ่งใบ ดูแล้วน่าจะเอาออกไม่ได้ เราจะต้องยอมเสียถุงหนึ่งใบไม่เป็นไรถุงเขาก็จะเก่ามากแล้ว มองเห็นไหมครับเพื่อนๆเดี๋ยวนะ พยายามใช้คลิปสั้นๆไว้นะ ยาวๆเดี๋ยวเพื่อนจะเบื่อ ดูทรงแล้วเขาน่าจะไปต่อได้ แต่จะตัดยังไงเนาะไม่เขาเสียหายเดี๋ยว โอ้โหรากเขาเต็มเลยไหมเพื่อนๆ นี่เห็นไหมรากเขาเนี่ยเป็นสัญญาณว่าเขาน่าจะไปต่อได้ถ้าพื้นที่กว้างพอนะพอดูทรงแล้วเขาน่าจะไปได้ นี่ขอโทษนะ นี่เราอาจจะจัดให้เขาอยู่ ตรงกลางนะแต่ฐานเขาอาจจะไม่กลางนะ นี้เลย โอ้โหนี่กากกาแฟล้วนๆแล้วใส่ไปเลย ปุ๋ยยังไม่ต้องให้นะลองกากกาแฟดูนะเพื่อนๆว่าเขาจะงามได้ขนาดไหน นี่เป็นการลองครั้งที่สองนะกากกาแฟกับคะน้านะ ครั้งแรกลองกับผักอีตู่แล้วผักอะไรอะ แมงลัก เรามาคอยดูกันนะว่าเขา จะรอดไหม เพราะที่บ้านมีกากกาแฟเยอะลูกสาวขายกาแฟสดจะมีกากกาแฟตลอดเดี๋ยวเราจะ หมักกากกาแฟให้ดูนะ เดี๋ยววันไหนมีโอกาสเดี๋ยวจะหมักกากกาแฟ ไนโตรเจนเขาสูงพอสมควรนะเพื่อนๆกากกาแฟ ทีแรกก็ไม่เชื่อหรอกว่ากากกาแฟมันจะทำให้ต้นไม้โตได้จริงเหรอแต่ มีการวิเคราะห์แล้วกากกาแฟก็มีไนโตรเจนนะ แต่ส่วนใหญ่เขาจะใส่เลย เห็นบ้านน้องชายเขาโรยใส่ต้นไม้นะผมก็เอ๊ะทำไมต้นไม้มันงามเขาบอกใส่กากกาแฟไว้ข้างบนผมก็ไม่เชื่อนะว่ากากกาแฟมันจะทำให้ต้นไม้โตได้จริงเหรอแต่มันโตจริงๆ ก็เลยลองมาทำดูลองแต่ผมใช้หมักนะผมไม่ได้ใส่แบบ เอามาแล้วใส่เลยนะผมหมักก่อน วิธีหมักก็เคยทำไปแล้วนะคลิปนะเพื่อนๆ ไปดูนะ เดี๋ยวจะหมักใหม่ การหมักเป็นการทำให้เกิดกระบวนการย่อย แล้วจะเกิดราขาวแล้วต้นไม้จะชอบมากราขาว เรามาคอยชมกันนะคะน้าต้นนี้นะ ย้ายกระถางเขานะแล้วก็ใส่กากกาแฟล้วนๆเลยนะไม่มีอย่างอื่นนะเดี๋ยวดูว่าดูทรงเขาว่าเขาน่าจะไปต่อได้เราก็จะเปลี่ยนกระถาง เพื่อให้เขาได้สารอาหารเยอะขึ้น ได้พื้นที่กว้างขึ้นเขาจะได้โต แล้วก็แค่นี้ก่อนนะเพื่อนๆเดี๋ยวคลิปจะยาวไป ไปละ7 นาที8 นาทีละ โอ้โหสายนี้ <laughs> รำคาญสายนี้จริงๆเลยไม่มีก็ไม่ได้เสียงจะไม่ชัด ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชม คนซ่อมรถปลูกผักครับ โปรดติดตามคลิปต่อไปนะ สวัสดีครับ